ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยครับวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมณัฐพงษ์ บุญเลี้ยงนะครับเป็นประจำในทุกๆวันอาทิตย์นะครับที่เราจะมาพูดคุยกันกับท่านพลตรีหลักแก้วอมโรสถครับและตอนนี้ท่านอยู่กับเราเรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณณัฐพงษ์ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับอาจารย์ครับ
วันนี้ก็มาดูเรื่องราวของนิยายภารตะเป็นข้อคิดจาก นิยายชื่อตุ๊กตา32ตัว
ครับ
เรื่องราวมันก็คือคนอินเดียสมัยก่อนนะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่มี32ตัวก็คือ32ชั้นนะที่ว่าแต่ละชั้นจะไปเจอคุณงามความดีแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
อันนั้นอาจารย์ก็ไม่เล่าแต่จะเอาข้อคิดจากนิยายนะเอามาเล่าให้ฟัง
ครับ
วันนี้วรรคแรกเลยเขาบอกว่า มหาพฤกษาให้ร่มเงาแก่ผู้อื่นแต่ตัวของมันเองต้องทนต่อแสงแดดอันแผดกล้าและต้นไม้นั้นย่อมผลิตผลเป็นปกติแต่หาใช่เพื่อประโยชน์ของตนเองไม่แท้ที่จริงก็เพื่อผู้อื่นทางนั้น เป็นไง
อืมครับ
เป็นวรรคสั้นๆแต่อาจารย์ว่ามันโอ้โหมันลึกนะเห็นภาพเลยก็คืออาจารย์เคยเขียนไว้ใน
เห็นภาพ ครับ
ธรรมชาติบทเรียนแห่งชีวิตนานแล้ว 20-30 ปีแล้ว เล่มแรกๆที่ ทดลองเขียนเนี่ยก็คือต้นไม้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเคยเห็นต้นโพต้นไทรไหมใหญ่ไหม
ครับใหญ่ครับ
และจริงๆกว่าจะมาเป็นต้นโพต้นไทรมันเกิดจากเมล็ดนิดเดียวใช่ไหม
ครับ
นิดเดียวเคยเข้าไปไหมใต้ต้นโพต้นไทรมันจะมีผลออกมาเนี่ยนกมันก็กินแล้วมันก็จะหล่นลงมา
ครับ
แต่แปลกนะไอ้เมล็ดพวกนี้ที่มันอยู่ใต้ต้นโพต้นไทรมันก็จะไม่ขึ้นนะแต่ถ้ามันไปตกที่อื่นมันจะขึ้น
อืม
แปลกนะไปอยู่บนยอดพระปรางมั่งโบสถ์มั่งก็ต้นไม้ก็ไปขึ้นยอดโบสถ์ยอดพระปรางแปลกนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้มหาพฤกษาให้ร่มเงาแก่ผู้อื่นแต่ตัวมันเองต้องตากแดดอันนี้ก็เหมือนกับ ผู้นำมาแหละ นะคนเป็นผู้นำเป็นผู้ปกครองเขาอะมันก็ต้องรับผิดชอบจริงป่ะ
ครับ
เอาง่ายๆดูผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้70กว่าจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยใช่ไหม ก็เหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งอ่ะเขาเรียกพ่อเมืองไงใช่ไหมแต่ถ้าเป็นในหลวงก็เรียกพ่อของแผ่นดินใช่ไหม
ครับครับ
เพราะฉะนั้นต้นไม้เนี่ยก็คือให้ร่มเงาบางทีก็มีผลไม้ให้กินด้วยไม่มีผลไม้ให้กินก็ให้ความร่มเย็นเป็นสุขหรือถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเลยเนี่ยสีเขียวๆเนี่ยรวมกันเยอะๆมันก็เกิดความอะไรร่มเย็นแล้วก็เกิดฝนตกต้องตามฤดูกาลจริงป่ะ
ครับ
เนี่ยต้นไม้มันก็ตากแดดตากฝนมันก็ไม่หนีนะไม่หนีไปไหน ลองจับณัฐพงศ์ไปยืนตากแดดแป๊บเดียวใส่หมวกกะโล่อะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวก็ร้อนแล้วจริงป่ะ
ใช่จริงครับ
แต่ต้นไม้มันไม่ร้อนแล้วมันไม่หนีแล้วไม่บ่นด้วยนะไอเราซะอีกเวลาเดินไปท้องไร่ท้องนาสมัยก่อนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย พอเจอต้นกำปูใหญ่ๆต้นอะไรใหญ่ๆก็วิ่งเข้าไปใต้ต้นกำปูแล้วจริงป่ะเย็นไหม
ครับ โอ๊ยสบายครับเย็นมาก
เย็น เห็นไหมแล้วบางต้นเนี่ยไม่ธรรมดาอย่างทุเรียนเนี้ยทุเรียนไปอยู่ใต้ต้นไม่ได้นะ เสร็จเลย <laughs> เพราะทุเรียนเดี๋ยวมันก็อะไรราคาแพงใช่ไหมมะม่วงราคาถูก
ครับ
ถั่วงอกยิ่งถูกใหญ่เลย3 วันได้กินแล้ว <laughs> ต้นไม้แต่ละต้นมันก็มีราคามีคุณค่าของมันนะใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นในนี้เขาบอกว่าให้ร่มเงากับผู้อื่นแต่ตัวมันเนี่ยต้องตากแดด และต้นไม้เนี่ยผลิตผลเป็นปกติด้วย ฝนตกฟ้าร้องหรืออะไรไม่รู้ฉันก็มะม่วงถึงเวลาออกดอกออกช่อแล้วเดี๋ยวมันก็ออกผลแล้วจะออกผลแล้วเราก็รอแล้วมันจะสุกมันจะอะไรต่างๆเอามาบ่มมากินกินดิบๆก็จิ้มน้ำปลาหวาน
ครับ
ถ้าสุกแล้วก็ทำข้าวเหนียวมะม่วงอะไรเงี้ยใช่ไหมเห็นไหมต้นไม้ต้นเดียวมันให้ข้อคิดอะไรเราเยอะเลย
อืมหลายอย่าง
อันนี้เขาบอกว่าหาใช่เพื่อประโยชน์ของตนเองไม่แท้ที่จริงเพื่อผู้อื่นทางนั้น ทำยังไงอ่ะในนี้เขาสอนว่าเราจะทำตัวเหมือนต้นไม้อ่ะณัฐพงศ์ทำตัวเหมือนต้นไม้ทำประโยชน์ให้กับคนอื่น
ครับ
อาจารย์บอกว่าเอ๊ะทำไมต้องทำประโยชน์ให้คนอื่นเอ้าก็เราได้ประโยชน์จากคนอื่นเข้ามาแล้วอ่ะเอาณัฐพงศ์ถ้าออกมาพ่อแม่ไปทิ้งขยะก็จบแล้วจริงป่ะ
จริงครับ
แล้วถ้าออกมาก็เลี้ยงดูดีบ้างไม่ดีบ้างกินบ้างไม่กินบ้างก็เป็นโรคเหลืองโรคผอมไปตาโต ผอมกระหลองกล่องไม่ได้กินอาหารเนี่ยก็แย่อีกจริงป่ะเหมือนบางประเทศที่เราเห็นนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเติบโตมาเนี่ยบางคนเนี่ยไม่รู้พระคุณพ่อแม่ทำไมต้องตอบแทนพระคุณก็พ่อแม่เลี้ยงดูเรามาเอาอยู่ในท้องตั้ง9
ครับ
เดือนนะใช่ไหม
ครับ
9 เดือนแล้วออกมาต้องโอ้โหกว่าจะไปอนุบาลกว่าจะประถมมัธยมกว่าจะจบมหาวิทยาลัยพ่อแม่ไอ้เงินที่หมดไปนั้นไม่เท่าไหร่หรอกแต่การเลี้ยงดูดูแลเอาอกเอาใจใส่เนี่ยสำคัญกว่าเงินทองเยอะเลยใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ที่บอกว่าเราเกิดมาเราอย่าคิดว่าเราเกิดมาเดี่ยวๆนะมันมี ปัจจัยหลายประการที่เราเติบโตมาเนี่ยแม้แต่แผ่นดินที่เราเดินอยู่ทุกวันเนี่ยนั่นจะพอก็ต้องขอบคุณบรรพบุรุษที่เขาเอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตแลกเขาไว้จริงป่ะ
จริงครับ
อย่างน้อยที่เราเห็นเนี่ยพระนเรศวรพระเจ้าตากบางระจันอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งต่างๆแนวเนี้ยประวัติศาสตร์ที่เราเรียนมาเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าคนพวกนี้เขายอมตายสมัยก่อน มันไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์มากก็หอกดาบแหลนหลาวอะไรสู้กันตัวต่อตัวใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องเอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตปกป้องดินแดนเนี่ยไว้ให้เราเดินไปเดินมาเนี่ยแล้วแผ่นดินเนี่ยก็ไม่บ่นสักคำนะจะตอกเสาเข็มตึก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 อะไรเขาก็เจ็บเหมือนกันนะพระแม่ธรณี
ครับ
ไปตอกมากๆบางทีนะเห็นไหมพลั่วล่วงลงไปก็มีเพราะว่าท่านทนไม่ไหวเหมือนกันหรือพระแม่คงคาเวลามาไม่ดูแลดีน้ำก็ท่วมได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวของ ต้นไม้ก็ดี มันจะสอนให้เราเนี่ยเกิดมาแล้วทำประโยชน์กับคนอื่นเพราะมนุษย์เนี่ยมันไม่กี่ปีหรอกนะท่านพงษ์ไม่เกิน75 ถึง 80ก็ไปที่ชอบที่ชอบแล้วใช่ไหม
จริงครับ
แล้วภพภูมิหน้าก็ไม่รู้จะเป็นอะไรอีกแต่ถ้าเราทำดีเนี่ยภพภูมิมันก็ดีไงถ้าทำไม่ดีภพภูมิมันก็ไม่ดีไง
ครับ
แล้วเราจะเอาอะไรก็เหมือนแล้วณัฐพงษ์ไม่ขยันจะเอาสองขั้นมันไม่ได้อยู่แล้วจริงป่ะ
จริงครับ
จริงเขาร้อนนอนตื่นสายอะไรต่ออะไรไม่รู้เรื่องทำงานก็ผิดผิดถูกถูกอย่างจะไปได้ได้ไง ก็เหมือนกันเวลาเราตายไปเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคนมาอ่านประวัติเราโหดีเด่นอย่างงู้นอย่างนี้จนบางครั้งเมียเขาสงสัยว่าเฮ้ยนี่ใช่ผัวกูเปล่าวะที่ตาย <laughs> เขียนกันซะเลยแล้วสแมนตันไปเลยใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่กฎแห่งกรรมคือคุณทำดีก็ดีไม่ต้องมาสรรเสริญเยินยอมันก็ดีของมันอยู่แล้วไงใช่ไหม
ครับ
เหมือนคนไปด่าไอ้ทุเรียนเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยไม่มีใครเขาอยากกินแล้วทุเรียนมันเดือดร้อนไหมไม่เดือดร้อน
ไม่
ไอ้คนอยากกินเนี่ยเดือดร้อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาตรงนี้ไปเป็นข้อคิดว่าไอ้ชีวิตเนี่ยมันเวียนว่ายตายเกิดในศาสนาผู้เขาเรียกว่าวัฏฏะสงสารเนี่ยใช่ไหม
ครับ
มันก็เวียนว่ายตายเกิดไปทีนี้จะเกิดใหม่เนี่ยพระเจ้าบอกว่าโอ้โห ก็เหมือนกับอะไรท่านให้สาวกท่านเอาเล็บเนี่ยจิกลงไปบนดินแล้วก็ชูขึ้นมาแล้วไอ้ที่จิกบนดินกันนิดเดียวใช่ไหมเมื่อเปรียบเทียบกับแผ่นดินทั้งโลกอ่ะนิดเดียวใช่ไหมนั่นนะพระพุทธเจ้าบอกนั่นแหละเมื่อเราตายจากภพภูมิมนุษย์โอกาสที่จะเกิดเหมือนกับดินที่ติดอยู่ที่ขี้เล็บเนี่ยเท่านั้นโอ้โหยากไหมเมื่อยากแล้วเนี่ยแล้วที่เหลือพระเจ้าบอกเป็นอะไรเอ้าก็เป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกไปสิใช่ไหมส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นส่วนเทวดามีไหมมีแต่ท่านบอกว่าน้อยมากยิ่งชั้นพรหมยิ่งน้อยมากเลยแล้วมนุษย์น่ะดีที่สุดแล้วนะมันจะไปเกิดเป็นเปรตเป็นอะไรต่างๆไอ้คนเกิดเป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉานคือเกิดมาแล้วก็ยังไม่สำนึกนะ
ครับ ครับ ครับ
พอมาเกิดเป็นคนก็ยังจะทำตัวเหมือนสัตว์เดรัจฉานอีกก็มีใช่ไหมก็ผิดศีลห้าไงผิดศีลห้าเนี่ยเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเกือบทั้งนั้นเนี่ยแหละศีลห้าเนี่ยเพราะนั้นแต่ผมก็จำไว้ท่านผู้ฟังก็ฟังไว้พระพุทธเจ้าบอกว่าศีลเนี่ยมันสำคัญทุกข้อละห้าข้อเนี่ย
ครับ ครับ
ผิดข้อไหนก็ลงนรกได้ทั้งนั้นแหละใช่ไหม
ครับ
เอานั่นผมว่าข้อไหนไม่สำคัญบ้างล่ะศีลห้า
สำคัญทุกข้อครับอาจารย์
ทุกข้อเลยนะพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้แล้วในสมัยอดีตกาลเนี่ยหลายคนก็บอกข้อหนึ่งสำคัญมากฆ่าสัตว์ข้อสองสำคัญมากไปลักทรัพย์ข้อสามไปผิดลูกเมียพระพุทธเจ้าบอกสำคัญทุกข้อตกนรกได้ทุกข้อถ้าผิด
จริงครับ
อาจารย์เคยไปพูดบ่อยหลายคนบอกโอ้โหอาจารย์ผมเล่นไปหลายข้อแล้ว
กวาดหมดทุกข้อนะครับอาจารย์ <chuckles>
อันนั้นช่วยไม่ได้เอาต้องแก้ดิแก้ได้คือทำความดีเข้าไว้ไง
ครับ
ทั่วไปแล้วเนี่ยมันเหมือนเกลือที่ใส่ลงไปในน้ำไงอาจารย์เคยสมมุติให้ฟังน้ำมันน้อยใช่ไหมเกลือมันเยอะมันก็เค็มไง
ครับ
เราก็ใส่น้ำไปเยอะๆน้ำคือบุญกุศลไง
ให้เกลือมันเจือจาง
ใส่น้ำไปเยอะๆเกลือจางแทนที่ไอ้บาปเยอะมันก็บาปน้อยลงน้อยลงใช่ไหม
ครับ
แต่มันไม่สามารถที่จะให้หมดหรอก ก็พระพุทธเจ้ายังไม่หมดเลยเห็นไหมวิบากกรรมพระพุทธเจ้าตั้งกี่อย่างเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรื่องราวเรียกว่าของนิยายภารตะของอินเดียก็เอามาฝากกันอ่ะอีกสักวรรคหนึ่งเขาบอกว่าก็เพราะเพื่อผู้อื่นโดยแท้แม่น้ำจึงไหลไปในแดนต่างๆเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น
ครับ
แม่โคจึงให้น้ำนมอันทรงคุณค่าเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นต้นไม้ผลิตผลอันโอชะออกมาก็ทำนองเดียวกันสาธุชนก็ย่อมใช้พลังความสามารถของตนเพื่อผู้อื่นหาใช่เพื่อตนเองไม่โอ้โหเป็นไง
อื ม
ฟังแล้วซาบซึ้งไหม
ครับ
คืออาจารย์คัดมาเนี่ยแบบมันดีแล้วก็มันก็ใช้หลายเวทีแล้วนะทั้งเวทีโทรทัศน์เวทีวิทยุเวทีบรรยายอะไรต่างๆเนี่ยเพราะมันดีไงมันดีคำพวกนี้มันสอนอะไรเราเยอะแยะมากกว่าอะไรอีกว่าเพื่อผู้อื่นแม่น้ำจึงไหลไปที่ต่างๆเห็นแม่น้ำไหมสมมุติแม่น้ำอะเราเห็นแม่น้ำใหญ่เลยในเขื่อนอะถ้ามันไม่ไหลไปในตามซอยต่างๆเพื่อไปใช้ในการเกษตรมันก็ไม่มีประโยชน์จริงป่ะ
ครับ จริงครับ
น้ำมันจะมีประโยชน์ต่อเมื่อมันไหลไปสู่คลองซอยเล็กน้อยอย่างคลองรังสิตเนี่ยใช่ไหมคลองรังสิตเนี่ยเห็นไหมที่พุทธเจ้าหลวงท่านสร้างมา
ครับ
ก็เพื่อให้ทำนาทำไร่ทำอะไรการเกษตรสมัยเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วนู้นน่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่น้ำเนี่ยถ้าอยู่เฉยๆในบ่อมันไม่มีประโยชน์ก็เหมือนเงินที่มันอยู่ในคลังอยู่ในกระเป๋าเราไม่มีประโยชน์มันจะมีประโยชน์ตอนไหนตอนที่เราใช้มันใช่ไหม
ตอนใช้ ครับ
เราใช้แต่ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ใช่ไหมน้ำเนี่ยมันไหลเพื่อผู้อื่นก็เป็นประโยชน์เหมือนคนรวยเนี่ยรวยร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านหรือล้านล้านล้านอะไรก็แล้วแต่ถ้าเก็บไว้เฉยๆมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะอะไรคนรวยเนี่ยมันอยู่จริงๆมันก็80บวกลบนิดหน่อยมันก็ตายแล้วจริงป่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราแบ่งปันไปให้กับคนอื่นพระพุทธเจ้าบอกว่าเหมือนกับไฟไหม้บ้านเราเอาของที่อยู่ในบ้านออกได้เท่าไหร่ก็จะเป็นของเราเท่านั้นจริงไหม
จริงครับ
พระเจ้าท่านเปรียบเทียบเหมือนคนเราเนี่ยก็เหมือนกับไฟมันกำลังไหม้แต่ละวันที่เราผ่านไปเนี่ยอายุเราก็มากขึ้นปีหนึ่งเดี๋ยวสิ้นปีก็หมดไปปีแล้วนันทพงศ์ก็เพิ่มไปอีกปีอาจารย์หลักแก้วก็เพิ่มแล้วแก่ไปอีกปีแล้วจริงป่ะ
จริงครับ
แต่พอถึงสุดท้ายมันก็ต้องตายไงแล้วเงินนี่เป็นของสมมุติที่มันเล่นกันมาสมมุตินามตามท้องเรื่องเท่านั้นแหละเมื่อตายไปแล้วเผาไปเขาก็ไม่ได้ไปใช้หรอกมันมีเศรษฐีคนหนึ่งเล่าให้ฟังนิดนึงก็เลยเคยเล่าไปแล้วเป็นเจ้าของดิวตี้ฟรีของสหรัฐอเมริกา
ครับ
รวยที่สุดในโลกเลยนะยิ่งกว่าบิลเกตอีกเขาแบ่งเงินเนี่ยให้กับมหาวิทยาลัยแทบทั่วโลกเลยนะแล้วก็โรงพยาบาลหรืออะไรต่างๆเหล่านี้มีคนก็บอกว่าเอ้าทำไมมาแบ่งเงินเนี่ยหาแทบตายเอาไปใช้เขาบอกนี่แหละให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยสแตมฟอร์ดอะไรเนี่ยเขาก็ให้ทีละพันล้าน 2,000 ล้าน 3,000 ล้าน 4,000 ล้านอะไรเนี่ยให้แล้วก็โรงพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ยมีคนถามเขาเขาบอกว่าทำไมไม่เอาเงินก็นี่ไงใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วเขาพูดคำหนึ่งเขาบอกว่าคุณเชื่อไหมถุงศพอ่ะไม่มีกระเป๋าโอ้โห
อื ม
ท่านพงศ์เข้าใจไหมถุงศพไม่มีกระเป๋าคือคนตายแล้วมันใส่เงินไปไม่ได้ไงใช่ไหม
ครับ ครับ
จะแบงก์กงตกกงเต็กอะไรก็เอาไปไม่ได้รู้จักล็อกกี้เฟลเลอร์ไหมเศรษฐีน้ำมันของอเมริกา
ครับ
เนี่ยเขาก็ขี้เหนียวนะตอนแรกอะแต่ตอนหลังเนี่ยเป็นโรคเหลืองไงใกล้จะตายอะหมอบอกกันไม่นานเดี๋ยวก็ตายแล้วเขาก็เลยปรับพฤติกรรมไงออกไปตีกอล์ฟมั่งล่องเรือยอชต์มั่งอะไรต่ออะไรแล้วก็ตั้งมูลนิธิขึ้นมาเป็นมูลนิธิล็อกกี้เฟลเลอร์แล้วก็แจกจ่ายไปทั่วโลกเอ้า53จะตายเขาตายอายุเท่าไหร่รู้ไหม98
อืม
ล็อกกี้เฟลเลอร์ตายอายุ98เห็นไหมท่านยิ่งให้ท่านยิ่งได้ใจก็สดชื่นหัวเราะลื่นลบความขมตมในจิตถ้าท่านไม่เห็นแก่ตัวสักน้อยนิดท่านจะมีชีวิตสุขสมบูรณ์ใช่ไหมนั่นจะบอก
ครับ
เห็นไหมเล่าโอ้ยมีตัวอย่างเยอะเดียวชโลเดอร์นี่ก็ใช่ใครจะใครอะเยอะเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มมาดาราเดี๋ยวนี้ก็เยอะนะใช่ไหม
ครับ
เขาก็เริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยเงินที่ได้ไปเนี่ยมันเกิน limit แล้วอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์แบ่งปันให้คนที่เขาต้องการดีกว่าเพื่อนผู้ยากไร้ยังมีอยู่ทั่วโลกจริงป่ะ
อืม
เราก็แบ่งปันไป คนอินเดียสมัยโบราณก็ถึงตั้งโรงทานทั้ง8ทิศ9ทิศนะใช่ไหมเพราะคนมันไม่เหมือนกันไม่เท่ากันเพราะบางคนมันอดอยากยากไร้บางคนก็พิการบางคนก็มีปัญหาเกิดขึ้นนู่นนี่มันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสเราช่วยเพื่อนมนุษย์เนี่ยมันก็ได้แล้วหลักการศาสนาพุทธก็เริ่มจากทานใช่ไหม
ครับ
บุญเนี่ยมันเกิดจากทานศีลภาวนาไงทานมาก่อนเลยเห็นหรือยังเพราะฉะนั้นถ้าเราแบ่งปันให้เนี่ยเราก็ไม่ได้จนนะแต่เราเนี่ยเห็นคนอื่นเขาดีขึ้นเนี่ยเราจะดีใจไหมล่ะ
ดี
นะครับผม
ดีใจครับ
มันถึงมีมูลนิธิไงเห็นไหมของในหลวงอ่ะมูลนิธิชัยพัฒนามูลนิธิช่วยเหลือทหารช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วยเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหม
ครับ
อย่างคนที่มีตังเขาก็มีอย่างมูลนิธิปอเต็กตึงมูลนิธิช่วยเหลือคนเนี่ยเจ็บป่วยอะไรต่างๆเหล่านี้ว่ามนุษย์เนี่ยมันเกิดมามันเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันที่เราก็ท่องกันมาตั้งแต่เล็กจนโตแล้วใช่ไหม
ครับ
มีอะไรก็แบ่งปันกันไปแต่แบ่งต้องไม่ได้แบ่งจนตัวตายนะเราแบ่งพอสมควรเราก็สามารถอยู่ได้เขาก็อยู่ได้ใช่ไหมเมื่อกี้เขาพูดน้ำใช่ไหมแล้วก็แม่โคเห็นไหมโคเนี่ยมันอยู่ดีๆแล้วก็ไปเอานมจากมันมากินใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ต้นไม้เนี่ยเขาก็เปรียบเทียบสุดท้ายเลยวรรคสุดท้ายเมื่อกี้ที่บอกสาธุชนย่อมใช้พลังความสามารถของตนเพื่อผู้อื่นหาใช่เพื่อตนเองไม่แต่จริงๆแล้วณัฐพงศ์รู้ไหมสมมติอาจารย์มีเงินอยู่100 ล้านแล้วอาจารย์ตั้งมูลนิธิแล้วก็แบ่งปันให้คนอื่นณัฐพงศ์ตอบสิว่าใครได้อาจารย์เนี่ยได้จริงเปล่า
ใช่ครับ
เพราะว่าเราเป็นผู้ให้เนี่ยจริงว่าเราก็เป็นผู้ได้ไงได้ให้อ้าวสมมติณัฐพงศ์เคยใส่บาตรไปแล้ว
เคยครับ
เคยไปทำถวายสังฆทานไหม
ครับ
อ้าวแล้วทำไปพระได้หรือเราได้อะ
เราได้ครับ
เราก็ได้ด้วยไงจริงว่า
ใช่ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมคนถึงไม่ค่อยทำอาจารย์ก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ
จริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องที่ทำง่ายด้วยนะครับอาจารย์คืออย่างน้อย
อาจารย์ ใช่
แล้วเดี๋ยวนี้มีช่องทางแบบว่าการช่วยเหลือหรือการบริจาคอะไรเงี้ยเยอะมากนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ก็เมื่อก่อนอาจารย์ทำรายการทีวีอ่ะก็มีคนมาทำบุญทำกุศลอาจารย์ก็ทำหนังสือแจกเชื่อไหมทำเป็นร้อยๆปกปกละประมาณ10,000หรือ 5,000 เนี่ยเท่าไหร่แล้วเป็นแสนเป็นล้านเล่มอ่ะก็แจกจ่ายไป
ครับ
ไม่ได้ไปขายทำแจกมันก็ได้ไงยิ่งหนังสือธรรมะใช่ไหม
ครับ
บางคนบอกโอ้ยทำหนังสือธรรมะก็ดีไงหนังสือของพระพุทธเจ้าไงหนังสือของพระเกจิแล้วก็เรื่องราวของประวัติศาสตร์อาจารย์ก็ทำทุกรูปแบบอะที่ทำได้อะใช่ไหม
ครับ
มีโอกาสก็อยากทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยทำมาจนโอ้โหหลายสิบปีแล้วก็ทำมาเรื่อยๆนะระยะหลังไม่ได้ไปออกรายการก็เลยเบาไปหน่อยแต่ก็มีโอกาสมีเวลาก็จะทำไปเรื่อยๆเพราะว่ามันมีโอกาสพอตายแล้วเราก็ไม่มีโอกาสทำอ่ะใช่ไหมนันทพงศ์
จริง จริงครับ
อ่ะอีกสักวรรคหนึ่งสุดท้ายสังสาระก็เหมือนสังสารวัฏนี่แหละแต่เขาเขียนว่าสังสาระนี้คือความเสื่อมโดยแท้ไม่มีใครรู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นแก่ใครและเมื่อใดด้วยเหตุนี้ทรัพย์สินความมั่งคั่งจะมีประโยชน์อะไรเว้นเสียแต่ว่าเขาจะใช้มันให้สมค่าหรือบริจาคให้แก่ผู้อื่นที่ต้องการความช่วยเหลือเท่านั้นผู้มีทรัพย์แต่ไม่ได้บริจาคให้กับผู้อื่นย่อมได้ชื่อว่ามีทรัพย์แต่ไร้ประโยชน์โดยแท้โอ้โห
อ
ตอบโจทย์เมื่อืกี้ไหม
มชัดเจนมากๆครับ <chuckles>
นี่ไงเนี่ยอาจารย์ไม่ได้เขียนเองนะ <laughs> นักปราชญ์เขาเขียนเป็นภาษาอินเดียนะคนไทยมาแปล
ครับ เขาเขียนเห็นภาพเลยนะครับอาจารย์
ใช่นี่ไงอาจารย์ถึงบอกว่ามันไม่มีล้าสมัยนี้หลายสิบปีมา 30-40 ปีแล้วนะใช่จริงๆมันเป็นร้อยๆปีมาแล้วล่ะ
อา ก็ยังใช้ได้อยู่ครับ ครับ
แต่อาจารย์เพิ่งมาค้นพบเมื่อ 30-40 ปีแล้วก็จดเอาไว้ไงแล้วใส่ powerpoint ใช้บรรยายให้กับเยาวชนให้พระสงฆ์องค์เจ้าฟังอะไรเนี่ยก็ทำมาเขาบอกสังสาระคือสังสารวัฏเนี่ยก็คือเวียนตายเกิดตราบใดที่เรายังไม่เป็นพระอรหันต์จำไว้นะแม้จะเป็นโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีอะไรพวกนี้มันต้องเวียนว่ายอยู่นี่แน่นอนแต่มันก็ต้องเวียนจนทั้งเป็นพระอรหันต์อรหัตผลเนี่ยซึ่งมันก็ยากแล้วเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเวียนว่ายตายเกิดเราก็ต้องรู้เราเข้าใจว่ามันเหมือนโลกมันเหมือนโรงละครไงที่หลวงตาแพรเยื่อไม้ท่านเขียนไว้อะบอกว่าโลกเราเนี่ยคือโรงละครปวงนิกรเราท่านเกิดมาต่างไล่ลำตามทีท่าตามลีลาของบทละครบางครั้งก็เศร้าบางคราวก็สุขบางทีก็ทุกข์หัวอกสะท้อนมีรักมีล้างมีจากมีจรพอจบละครชีวิตก็ลา
อื
ชัดเจนไหม
มสวยงามครับ <chuckles>
มันไม่มีอะไรไงสังสาระนี้คือความเสื่อมโดยแท้เอาเสื่อมไหมแล้วสังสารวัฏเนี่ยเสื่อมไหมแล้ว
ครับ
ก็คือตัวเราเนี่ยเสื่อมไหมแล้วเสื่อมเดี๋ยวก็หนุ่มแล้วก็กลางคนเดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็เหี่ยวเดี๋ยวก็เข้าโลงละจะวัดไหนวัดโสมหรือว่าวัดพระศรีมหาธาตุแล้วแต่ใช่ไหม
ครับ
มันก็ต้องไป ไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแก่ใครและเมื่อใดมันไม่รู้ไงไม่รู้วันรู้เดือนรู้ตะวันแต่เรารู้ว่าวันนี้เราควรทำความดีให้ดีที่สุดทำให้มากที่สุดจริงไม่จริง
จริงครับ
อันนี้เขาบอกด้วยเหตุนี้ทรัพย์สินความมั่งคั่งจะมีอะไรเว้นเสียแต่ว่าเขาใช้มันให้สมค่าหรือบริจาคให้กับผู้อื่นที่ต้องการความช่วยเหลือเท่านั้นเห็นหรือยัง
ครับ
ถ้าเราสร้างวัดเพื่ออะไรให้พระอยู่เราสร้างโรงเรียนเพื่ออะไรให้นักเรียนเรียนมีความรู้ความสามารถจะได้มาพัฒนาแผ่นดินเห็นหรือยัง
ครับ
เราสร้างอะไรต่ออะไรต่างๆมันมีเหตุผลสร้างสะพานเพื่ออะไรเพื่อให้คนเดินไปมาสะดวกได้บุญไหมเอาได้บุญเห็นหรือยังสร้างนู่นสร้างนี่เนี่ยมันได้บุญทั้งนั้นแหละใช่ไหม
ครับ
อาจารย์ก็นึกถึงเมื่อสมัยก่อนเดี๋ยวนี้มีป่ะไม่รู้ ลุงขาวขายอาชีพสมัยก่อนใช่ไหม
อืมครับ
คือคนยากคนจนมาเอามาเรียนฟรีแล้วก็ไปประกอบไปขายก๋วยเตี๋ยวขายนมครกซ่อมจักรยานซ่อมเครื่องไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี้ย อาจารย์เคยคิดนะว่าถ้าทำเนี้ยให้คนทั่วไปที่เขาไม่ได้รับการศึกษาอะไรก็เข้ามาทำแล้วไออาชีพเนี้ยมันเกิดขึ้นในโลกเนี้ยของญี่ปุ่นเนี่ยส่วนมากซ่อมจักรยานใช่ไหมญี่ปุ่น
ครับ
แล้วคนที่ซ่อมจักรยานเนี่ยเราคงรู้จักดีอ่ะใครรู้ไหมมาซูชิตะเจ้าของเนชั่นแนลพานาโซนิกไง
อืมครับ
แล้วก็ฮอนด้าเจ้าของฮอนด้าไงโอชิโร่ฮอนด้าไงเจ้าของรถยนต์ฮอนด้าเนี่ยแหละก็มาจากซ่อมจักรยานนี่แหละใช่ไหม
ครับ
แต่เขาชอบไงเขาชอบเขาศึกษาค้นคว้าเขาไม่ได้จบด็อกเตอร์ไม่ได้จบเครื่องกลเลยนะทั้งสองคนเนี่ย <laughs> อีกคนหนึ่งเป็นเจ้าของเนชั่นแนลอีกคนหนึ่งเป็นเจ้าของรถฮอนด้าของญี่ปุ่น
ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆของเขาที่กลายมาเป็น่
ใช่ไหม ใช
ผู้ยิ่งใหญ่ถึงทุกวันนี้ครับท่าน
คือก่อนที่พระเจ้าจะดับขันธปรินิพพานพระเจ้าพูดไว้ประโยคหนึ่งก่อนที่จะมาถึงความประมาทท่านบอกว่าผู้ใดก็แล้วแต่ท่านบอกอานนท์ใครก็แล้วแต่ที่เจริญอิทธิบาทสี่เนี่ยอิทธิบาทสี่จะทำงานอะไรก็สำเร็จหมด จะอยู่หนึ่งกัปหรือมากกว่าหนึ่งกัปก็ได้เนี่ยเป็นร้อยปีก็ยังได้เห็นหรือยัง
ครับ
อิทธิบาทสี่คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ชอบงานที่ทำรักงานที่ทำขยันทำจิตใจจดจ่อแล้วก็ประเมินค่าประเมินผลในการที่จะทำงานก็เนี่ยไปดูนักวิทยาศาสตร์ทั้งโลกใช้อิทธิบาทสี่ทั้งนั้นแหละทุกคนไม่ยกเว้นเลย
ครับ
นี่ก็คือเรื่องราวสาระเล็กๆน้อยๆเอามาฝากกันนะวันนี้
ครับผมแล้ววันนี้ครับต้องขอขอบคุณพลตรีหลาแก้วอมโรสถมากๆเลยนะครับสำหรับเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากให้กับคุณฟังทุกท่านในวันนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับและทั้งหมดนี้ครับคือรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยครับสำหรับคุณฟังที่อยากจะฟังรายการย้อนหลังนะครับสามารถรับฟังได้ทาง YouTube Podcast กองบัญชาการกองทัพไทยครับวันนี้ผมณัฐพงษ์บุญเลี้ยงและทีมงานต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอ ประจำปี 2569 จำนวน 550 อัตรา สมัครได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2568 ถึง 25 มกราคม 2569 ทางเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th โอกาสบรรจุเป็นนายทหารประทวน สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยมาถึงแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญ สู่เส้นทางทหารอาชีพ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน